การดำเนินการตามนโยบายการตรวจราชการเฉพาะด้าน ประเด็นนโยบายการเข้าถึงทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาส ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วิทยาลัยเทคนิคพิบูลมังสาหาร สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา จังหวัดอุบลราชธานี ตั้งอยู่ที่ หนึ่งแปดแปด หมู่ สี่ ตำบลกุดชมพู อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี รหัสไปรษณีย์ สามสี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ ปัจจุบันมีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน แปดสิบหก คน มีจำนวนนักเรียนนักศึกษา จำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ คน วิทยาลัยเทคนิคพิบูลมังสาหาร เปิดจัดการเรียนการสอน สอง หลักสูตรวิชา ได้แก่ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส สำหรับหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ รับผู้ที่จบมัธยมศึกษาตอนต้น มสาม หรือเทียบเท่า หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง รับผู้ที่จบการศึกษา ระดับ ปวช มัธยมศึกษาตอนปลาย หรือเทียบเท่า การเรียนการสอนและการดำเนินการ วิทยาลัยเทคนิคพิบูลมังสาหาร ได้ทำการสำรวจเด็กด้อยโอกาสทางการศึกษา ตามนโยบาย พบว่ามีเด็กด้อยโอกาส ประเภทเด็กยากจนมากเป็นพิเศษ แบ่งเป็นระดับ ปวช สิบสาม คน ปวส เจ็ด คน ซึ่งทางวิทยาลัยได้ดำเนินการช่วยเหลือ โดยการจัดหาทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนนักศึกษา เช่น ทุนเฉลิมราชกุมารี ทุนมูลนิธิศึกษาสร้างฝัน ทุนการศึกษา อาชีวฝีมือชนคนสร้างชาติ บริษัท เอส ซี จี ทุนส่งน้องเรียนจบ มูลนิธิอายิโนโมโตะ ทุนพระราชทานการศึกษาต่อเนื่อง มูลนิธิราชประชาสมาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ การดำเนินการตามมาตรการการป้องกันในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ส่งผลให้วิทยาลัยเทคนิคพิบูลมังสาหาร ต้องปรับรูปแบบการจัดการเรียนการสอน ให้เป็นการศึกษาในรูปแบบผสมผสาน ออนไลน์และออนไซต์ สำหรับรูปแบบออนไลน์ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ เช่น ไลน์ Google Classroom Flip Classroom Zoom Meeting และ Facebook โดยการใช้โซเชียลมีเดีย นำเข้าข้อมูล เนื้อหา คลิปวิดีโอ ไฟล์เอกสาร ไฟล์เสียง และใช้สื่อโต้ตอบในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนมีองค์ความรู้ ความเข้าใจและเกิดทักษะ รูปแบบการจัดการเรียนการสอนออนไซต์ ทางวิทยาลัยได้แบ่งกลุ่มนักเรียนนักศึกษาออกเป็นสองกลุ่ม เพื่อลดปัญหาความแออัด และให้นักเรียนนักศึกษาเว้นระยะห่างในการทำกิจกรรมต่างๆ ตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด มาตรการการป้องกัน แก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า วิทยาลัยเทคนิคพิบูลมังสาหาร ได้ส่งเสริมให้แผนกวิชา จัดทำโครงการและการรณรงค์เกี่ยวกับการป้องกันกำจัดฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า เช่น การทาสีโรงฝึกงาน การปรับปรุงห้องปฏิบัติการ การปรับปรุงพัฒนาห้องเจียระไน และการติดตั้งอุปกรณ์พ่นละอองไอน้ำ